อัปเดตข่าวที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับ HalaMadrid อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตสวัสดีวันแม่กับทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ และขอให้ทุกคนได้ไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับ ไปเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า วันนี้มีหนังสือพิมพ์ของ Diario As นะ รายงานว่าเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังที่จะปรับแผนหลังจากการขาดหายไปของโทนี่โครสนะ แล้วก็จะชูจุดเด่นไปที่คีเลียนเอ็มบัปเป้นะ ก็ ธรรมดาแหละก็ต้องตัวน้องมันมาใหม่ก็ต้องชูโรงกันหน่อย จะได้แบบว่าติดตลาดของจะได้ขายเยอะๆ ซึ่งจริงๆผมเคยบอกไปแล้วว่าการขาดหายไปของโทนี่โครสเนี่ยจะส่งผลกระทบใหญ่กับเรอัลมาดริดแน่นอน ก็ต้องดูกันไประยะยาว แต่ จากที่ดูการเล่นแล้ว ทำให้รู้สึกหงุดหงิดนะ ไม่มีตัวที่จะคุมจังหวะ ก็ต้องคอยส่งคืนให้โมดริช แล้วโมดริชอ่ะก็ไม่ได้คุมจังหวะเก่งขนาดนั้นอ่ะ โมดริชอ่ะคือไม่ได้สาย holding โมดริชจะเป็นสาย box to box มากกว่านะ ก็จะเก่งในระดับหนึ่งอ่ะ แต่ก็คือโมดริชจะเชี่ยวชาญในการแบบทะลุทะลวงมากกว่าที่จะแบบมาวางบอลแก้ press กันไปอย่างเงี้ยคุมจังหวะ เพราะฉะนั้นแน่นอนตัวตายตัวแทนก็จะเป็นใครก็ต้องจับตาดูกันต่อไปในอนาคต ซึ่งจะต้องใช้ตัวที่อ่านเกมวิเคราะห์ ค่อนข้างสูงนะ เห็นว่าคาร์โลอันเชลติเนี่ยฤดูกาลนี้ก็จับโรดิโก้เนี่ยไปเล่นลูกฟรีคิกลูกนิ่งนะ แบบลูกสูตรแทนโทนี่โครสอ่ะ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะ ต่อไปเป็นรายงานจากเรเลโวนะ ก็คือว่าเรอัลมาดริดเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแผนหลังจากที่ตอนแรกที่จะไม่เซ็นใครแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนแผนมามองหาเซนเตอร์ในตัวกลางนะ ซึ่งมันเกิดจากที่น้องโจมาร์ติเนสเนี่ยเจ็บไปทำให้มาดริดเนี่ยต้องมามองหาคนใหม่ ก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าท่านประธานเขาจะเลือกใคร แล้วก็ตอนนี้ แหล่งข่าวของสายมาดริดเนี่ยได้บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ คือมาดริดเนี่ยจะลงทุนซื้อกับตัวที่แบบว่ามีความสามารถเท่านั้น จะไม่ลงทุนซื้อตัวที่บูมแล้วดีลที่มันแบบช็อกโลกอะไรเงี้ยจะไม่ได้ลงทุนในดีลแนวนั้นแล้วจะลงทุนในดีลที่เป็นแบบ talent มากกว่า ในสื่อต่างประเทศเขารายงานมาประมาณนี้นะ ผมมองว่ามันก็เปลี่ยนแนวทางของมาดริดไปเลยอ่ะ คือมาดริดไม่ได้เป็นแบบ บูมในกาลาติกอสแล้วแต่แบบว่าต้องใช้ talent เข้ามานะ เหมือนใช้ความสามารถอ่ะ เหมือนอารมณ์ต่อไปสโมสรมันจะเป็นเหมือนประมาณว่า เด็กเก่งๆระดับโลกอ่ะ มันก็อยากจะมา เพราะว่าทุกคนเก่งๆอ่ะ เด็กเก่งๆอ่ะ มันก็ถูกมารวมมาที่เนี่ย มันก็ทำให้ความใฝ่ฝันของทุกคนอ่ะ มันก็อยากจะมาที่นี่นะ ผมเชื่อว่าท่านประธานมาถูกทางแล้ว แต่อยากให้ฟลอเรนติโน เปเรสเนี่ยเป็นคนกุมบังเหียนอยู่ ซึ่งผมเคยอยู่ในยุคที่แบบว่าฟลอเรนติโน เปเรสเนี่ยไม่ได้กุมบังเหียนนะ ตอนนั้นเนี่ยคือแบบโอ้โหแย่มาก ก็คือแย่จัดอะ แลนแค้นอะพูดแค่นี้แบบโอ้โห คืออยากได้ดีลอะไรไม่เคยได้และอึดอัดมากทรมานมาก ผมเชื่อว่าฟลอเรนติโนเปเรสเนี่ยเขาจะมีทางแก้กับปัญหาที่แบบว่าเข้ามานะ ถึงแม้จะเปลี่ยนแปลงแนวทางการทำทีมแล้วก็ตาม ยังอยู่กับประเด็นที่ของฟลอเรนติโนเปเรสนะ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นสื่อแบบว่าออกมาชมฟลอเรนติโนเปเรสมากกว่านะ ก็คือสามประสานในตัวรุกของเรอัลมาดริดที่ลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบล้านนะ แต่แอตเลติโกมาดริดลงทุนไปเนี่ยกับอัลวาเรสเนี่ยเก้าสิบห้าล้านนะ นี่ก็คือชัดเจนว่าฟลอเรนติโนเปเรสเนี่ยแข็งแกร่งกับเรื่องดีลขนาดไหน คุณจะมาดูถูกท่านประธานไม่ได้นะ ที่เขาลงทุนไปแล้วสามตัวที่รวมกันเนี่ยมันมากกว่าเก้าสิบล้านที่ลงทุนไปอีก เพราะฉะนั้นคุณจะมาดูถูกประธานผมไม่ได้ มาถึงข่าวของน้องเอ็มบัปเป้บ้างนะ มีรายงานว่าหลังจากที่น้องเอ็มบัปเป้กับเอนดิกเข้ามาในทีมแล้วเนี่ย ทั้งตัวนักเตะและตัวสตาฟเนี่ยก็รู้สึก happy กับนิสัยของทั้งคู่นะ คือไม่ใช่ว่าทั้งคู่เข้ามาแล้วก็จะทำตัวนิสัยแย่เลยไม่ใช่นะ แต่ว่าทุกคนรู้สึก happy กับน้องๆทั้งคู่อะทั้งแบบ passion ทั้งอะไรทุกๆอย่างอะคือว่ามันโอเคอะมันก็อาจจะเป็นไปได้นะที่เห็นเอ็มบัปเป้ในร่างเด็กอะไม่ได้ร่างเป็นแบบประธานเป้ร่าง dark อะเออใช่ มันก็น่าจะเก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาการขึ้นไปอีก ตรงนี้ก็ต้องลุ้นให้น้องเป้นัดต่อไปว่าลงมาแล้วจะยิงได้และพาทีมคว้าแชมป์ได้เลยหรือเปล่า แต่ก็ผมก็ตังหงิดใจเหมือนกันนะ เพราะว่าน้องเป้มันพูดออกมาแล้วว่าแบบมันอยากจะได้ ซึ่งมันเป็นลางเหมือนกันนะ ตรงนี้ ผมคิดว่า ห้าสิบห้าสิบ กับอตาลันตานะ แต่ก็แอบลุ้นให้ทีมเราได้ น้องเป้จะได้แบบว่าภูมิใจ ทีมจะได้ภูมิใจ มาถึงข่าวตลาดซื้อขายกันบ้างดีกว่านะครับ คือมีรายงานจาก Transfer Market นะ ว่าตอนนี้น้องบัลเบเด้เนี่ยเป็นกองกลางที่มีค่าตัวแพงที่สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านนะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง อยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันนะ แต่สำหรับผม ผมรู้สึกว่าโอเคนะ ราคานี้สำหรับบาเบเด้เก่งด้วย ขยันด้วย แล้วก็มีรายงานเข้ามานะครับ เกี่ยวกับวินิซิอุสนะ ก็คือวินิซิอุสเนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอจากซาอุดิโปรลีกนะ แต่ว่าตามรายงานเนี่ยเขาไม่ได้เปิดเผยมาว่าเป็นทีมไหน คือว่าเขาเขียนว่าปฏิเสธแบบเงินก้อนโตอ่ะจากซาอุดิโปรลีก คิดเห็นยังไงกับข่าวที่นำมาเสนออย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะ แฟนๆทีมอื่น ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ส่วนแฟนๆชุดขาว กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผม ส่วนแฟนๆบาร์ซ่านะ ยังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ก็ขอบคุณ แต่ถ้าไม่ก็เรื่องของมึงไอ้